บอกโกรธดอกเด้อแก้วตาที่ผิดสัญญาแล้วไปมิดจอยคนอยู่ต่อ ยังคอยคือเก่า
หัวใจแบบ หัวใจหักเลยอ่ะ
กดกดที่หน้าจอแล้วมันจะ
นะคะ ใน วันนี้นะคะพญาเต่างอยพี่น้องคะนะคะก็ได้มากราบ
ยังเก่า มีเจ้าในใจทุกพ่อ
นะคะพญาเต่างอยขอโชคขอพรกันไปนะคะ
บ้านล้วนๆบ่มีหมอง อยู่หมองนี้มีคนคอยดังใจเจ็บกับไผอายสิคอยเยียวยาคอยอาสาตัวแต่ใจเราให้เขาเหยียบย่ำเศร้าใจพอลา
มา
พอลาเห็นผ้าเจ้ามันมอ
บริวารเต่านะคะเต่าน้อยเต่าใหญ่พี่น้องนะคะมี
ง เข้าใจว่าพอหัวใจที่มันพอช้ำ
เยอะแยะมากมายนะคะ
ที่ไว้รถทำ
ล้อมรอบด้วยองค์ปู่พญานาคนะคะพี่น้องนะคะ
คนที่คอย ไม่เจ็บปวดมอง หอบใจมา จากหาที่ไว้เป็นเอา
เอาบุญมาฝากนะคะ
คนเคยเป็นแฟนเก่า
ทานบุญไปด้วยกันได้เลยนะคะ
ห่วงเจ้าหลายๆหู
พญาเต่างอยนะคะ
บ่
บริวารเยอะเลยนะคะ
อย่า เพิ่งท้อ คำจะบอกไปพอ ละเป็นแบบนี้เข้าใจเหตุผลทุกอย่างที่ได้ยังคา